สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 หรือปี 2021 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ มีข่าวมาจากทางไกล มีเรื่องของการเดินทาง หรือมีคนมาเยือน ซึ่งน่าที่จะทำให้ธุรกิจการงานหรือการเงินของคนที่เกิดปีระกานะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่ดีมากขึ้นนะคะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของไพ่เจ้าชะตาปรากฏไพ่7เหรียญ อิทธิพลของไพ่การเงินมาอยู่ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นทั้งเรื่องของงานแล้วก็การเงินนะคะ1เหรียญเข้ามาหาก็มีโชคในเรื่องของการเงิน ธุรกิจที่ลงทุนไปนะคะ เกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของลาภลอย หรือโชคการเงินเกิดขึ้น หรือมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น 6 ดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะ หรือว่ามีคนมาเยือนนะคะ ซึ่งมองว่าเป็นไพ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ไพ่ราชินีถ้วยนะคะ อยู่ในตำแหน่งของญาติพี่น้องคนรักนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความรัก มีความสุข มีความเข้าใจนะคะ หรือเป็นเดือนที่จะมีกำลังใจให้กัน แล้วก็มีโชคนะคะ ในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ไพ่ปีศาจต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร ฉะนั้นต้องรอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสามีภรรยาด้วย ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ปัญหาสุขภาพก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ไพ่10ไม้นะคะ คือเป็นไพ่งาน งานจะมากนะคะ จะมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์อาจจะเป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ รวมถึงอย่าไปมีปัญหากับผู้หญิงในช่วงเดือนนี้นะคะ และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักด้วยนะ อาจจะมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นนะคะ ไพ่7ไม้นะคะ ก็เป็นไพ่การงานนะที่เข้ามา โอกาสในเรื่องของการทำงานหรือความสำเร็จหน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ไม้ออกมามากด้วย ก็อาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่ครบ7วันเลยนะ สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ ก็มองว่าการทำงานจะเกิดโอกาสที่ดีนะคะ ไพ่6ไม้นะคะ ก็มีความรู้สึกอยากจะสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ หรือคนที่กำลังเรียนอยู่ก็มีความคิดที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะ หรือว่าความคิดที่เมื่อไหร่จะได้บรรจุ เมื่อไหร่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่จะมีโชคเกิดขึ้นนะคะ หรือมีข่าวดีแหละนะคะ ไพ่6เหรียญอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ก็เป็นไพ่การเงินนะคะ ก็มองว่าโอกาสนะคะ หรือในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ก็ยังเข้ามานะสำหรับคนที่เกิดปีระกา 6เหรียญนี่อาจจะเป็นการเงินช่วยเหลือก็ได้ บางคนได้รับการเงินช่วยเหลือจากภาครัฐแบบนี้นะคะ หรือว่าไปติดต่อสถาบันการเงินก็น่าจะมีข่าวดีด้วย ฉะนั้นโอกาสต่างๆนะคะ ยังส่งผลในด้านดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีระกานะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสบายใจนะ ในเรื่องของงานอยู่นะคะ แต่ว่างานอาจจะไม่ค่อยเคลื่อนไหว หรือไม่ค่อยเดินหน้า หรือไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่แหละ คือบางคนอาจจะถูกล็อบบี้ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพ หรือติดขัดบางอย่างก็ได้ หรืออาจจะว่างงานหรือพักงานมาก่อน หรือบางคนก็เป็นแม่บ้านนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของงานก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้การทำงานโดดเด่นแล้ว มีโอกาสที่ดีมากๆ มีการเคลื่อนไหวที่ส่งผลดีมากกว่าเก่านะ โดยเฉพาะคนไหนที่ว่างงานอยู่ก็ไปสมัครงาน จะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนคนที่ลงทุนนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานประจำก็น่าที่จะมีผลงานที่โดดเด่นในช่วงเดือนนี้นะคะ ทำให้ได้รับโอกาสหรือมีความก้าวหน้า หรือได้รับการสนับสนุนในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นการทำงานของคนที่เกิดปีระกาในช่วงนี้ถือว่าจะส่งผลดีนะคะ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้านะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่เจ้าชายถ้วยนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีความราบรื่นแหละนะคะ รวมถึงยังมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ หรือปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่า ก็น่าที่จะส่งผลด้านดี โดยเฉพาะธุรกิจการงานถ้าเจาะกลุ่มคนที่อายุน้อยหรือคนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาทำให้ธุรกิจนะคะ มีการเคลื่อนไหวที่ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดปีระกาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมาก่อนน่ะ รายได้ไม่ค่อยที่จะเกิดขึ้นเท่าไหร่ แต่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ บางคนก็มีปัญหาสุขภาพนะคะ หรือว่าบริวารก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้รู้สึกว่า การเงินดีขึ้นนะคะพอไพ่เหรียญปรากฏ7เหรียญในตำแหน่งของตัวเองก็มีโชคด้านการเงินไม่พอยังมี1เหรียญเข้ามาหาอีกก็เข้ามาตอกย้ำอีกว่ายังไงเดือนนี้การเงินของคนที่เกิดปีระกานะคะจะมีโชคนะคะการเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีรวมถึงนะคะจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นหรือการลงทุนน่ะในช่วงเดือนนี้นะคะจะเกิดกำไรนะแล้วก็ยังได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะคะอย่างที่บอกไปแล้วบางคนก็มีเรื่องของการไปติดต่อนะสถาบันการเงินก็น่าจะมีข่าวดีนะคะหรือว่าอาจจะ มีเรื่องของการเงินที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากภาครัฐก็น่าที่จะเข้ามาทำให้เรื่องของการเงินนะคะเกิดสภาพคล่องหรือการหมุนเวียนการเงินดีกว่าเก่านะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่ The World สอดคล้องกันการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือมีรายได้เข้ามามากกว่า1ทางนะฉะนั้นมองว่าการเงินดีจะมีโชคนะคะ บางคนก็ ลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะคะน่าที่จะมีโชคนะคะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะได้พัฒนาบางคนพบรักจากการทำงานพบรักจากการเดินทางพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือมีคนชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์รักมาให้นะคะแต่ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาพัวพันเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความสัมพันธ์รักนะคะก็ยังให้กำลังใจกันหรือยังปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันตลอดนะคะเพียงแต่ว่าความรักที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่ามีช่องว่างโดยเฉพาะคู่ครองคนรักนะคะอาจจะมีเรื่องของการนอกใจหรือมีความลับนะคะหรือมีสิ่งที่ปิดบังนะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของมือที่3นะคะหรือมีการนอกใจเกิดขึ้นฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆให้เกียรติการพูดคุยกันให้เยอะๆด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่10ดาบนะคะสำหรับคนโสดแล้วนะคะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ยังต้องรอบคอบนะคะรวมถึงนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือคนที่ทำงานข้าราชการนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้าหาส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักต้องระมัดระวัง จะมีปัญหาชีวิตรักนะคะอาจจะมีการทะเลาะวิวาทนะหรือถึงขั้นแยกกันอยู่หรือหย่าร้างเลยอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยอาจจะมีคนจ้องทำลายความสัมพันธ์รักในช่วงเดือนนี้ต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะปัญหาโรคเครียดนะคะ แล้วก็อาการอักเสบนะคะในลำไส้ มีอาการผิวหนังเป็นผื่นคันนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกนะ บางคนปวดเหงือกปวดฟันนะคะ แล้วก็มีอาการปวดกระดูกหัวเข่าปวดตามข้อต่างๆ แล้วก็ปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ แล้วก็ โรคสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะ ช่วงล่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสุภาพสตรีก็มดลูกนะคะ แล้วก็คุณสุภาพบุรุษก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ต้องดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ มีปัญหาโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ปรากฏไพ่อัศวินดาบ ไพ่อัศวินดาบนะ เป็นไพ่ที่สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อนนี่แหละนะ มักที่จะทำให้มีปัญหา นะคะ เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าปัญหาอาการปวดกระดูกปวดข้อต่อต่างๆ หรือการอักเสบเนี่ย หรือบางคนถึงขั้นผ่าตัดเลยนะคะ อาจจะมีการผ่าตัดมาก่อนนะ มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเรื้อรัง ฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ แล้วในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่ปีศาจเนี่ยประกบติดอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นโรคปอด นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอาการเหมือนกับน้ำท่วมปอดแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพอาจ จะติดขัดได้แหละ อันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ คนที่เกิดปีระกาวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆนะคะ ทั้งเรื่องงานการเงินนะคะ แล้วก็ความรักด้วยนะคะ การทำงานจะมีความก้าวหน้า หรือมีการขยับขยายธุรกิจการงานนะคะ แล้วส่งผลในด้านดีมากๆนะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ธุรกิจที่ลงทุนไปก็เกิดกำไรนะคะ ถ้ามีความคิดจะซื้อบ้านจะซื้อรถก็มีโอกาสที่ดีนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดโดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีธุรกิจร่วมกันหรือความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นหรือสดชื่นมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีระกาวันจันทร์อาจจะเป็นเดือนที่งานหนักงานเยอะนะคะ มีความรับผิดชอบมากหรือเพิ่มขึ้น ทำให้เหนื่อยมากๆในเรื่องของการทำงานผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้หญิงอาจจะเข้ามากดดันทั้งเรื่องงาน ส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่ก็ถูกกดดันทั้งเรื่องของการเรียนด้วยนะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องทุ่มเทในเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ก็จะเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะ เดือนนี้อาจจะเหนื่อยจะหนักหน่อยขอให้พยายามแล้วก็อดทนให้มากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย หรือได้เงินไม่ตรงตามกำหนดบ้าง แต่ก็ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่โดดเด่นเพราะงานค่อนข้างมาก นะคะ หรือว่ายังทำงานมากหรือยังเรียนหนักอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันด้วยในช่วงเดือนนี้ พยายามหาเวลานะคะ ร่วมกันแหละ หรือไปทำบุญร่วมกันจะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมีความเข้าใจมากขึ้น คนที่เกิดปีระกาวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะคะ แต่จะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ความสำเร็จนะคะจะต้องใช้เวลาแต่ความก้าวหน้าจะเข้าหาเป็นอย่างมาก คนที่ทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งหรือธุรกิจทางน้ำทุกรูปแบบนะถือว่าถูกโฉลกนะคะ จะได้รับโอกาสนะ รวมถึงอาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนนะคะ ซึ่งหน้าที่จะเข้ามาผลักดันทำให้ธุรกิจการงานนะคะ ประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักทางไกล พบรักจากการเดินทางนะคะ หรือบางคนไปติดต่อธุรกิจเนี่ยหรือไปติดต่อสถาบันการเงินก็อาจจะพบรักนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะ คู่ครองคนรักจะเป็นคนมีฐานะนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะ ความรักจะได้หวานชื่นนะคะ คนที่เกิดปีระกาวันพุธนะคะ การทำงานยังเกิดโอกาสที่ดีมากๆนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรี หรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ก็จะทำให้ธุรกิจการงานเกิดความก้าวหน้านะคะ เป็นอย่างมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ หรือภาษีสังคมด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรัก อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีความสุขมีความเข้าใจหรือมีข่าวดีเกิดขึ้น หรือยังปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะ คนที่เกิดปีระกาวันพฤหัสบดีนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ งานจะเยอะนะคะ รวมถึงอาจจะต้องลงไปนะคะ เข้าหางานอย่างเต็มที่หรือลงไปเข้าหาลูกค้านะคะ มีการแข่งขันมีการประมูลงานนะคะ หรือต้องพยายามผลักดันในเรื่องของการทำงานนะ สร้างผลงานอย่างเต็มที่เลยนะ คนที่ว่างงานอยู่ก็ไปสมัครงานนะคะ จะได้เริ่มต้นในเรื่องของการทำงานแน่นอน คือโอกาสและความสดใสด้านการทำงานจะเข้าหานะคะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ส่งผลในด้านดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักนะหรือพบรักจากการทำงานนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะหรือความสัมพันธ์ยังต้องปรับความคิดหรือประคับประคองกันนะคะก็มองว่าความรักจะกลับมาเริ่มต้นหรือมีความสดชื่นมากขึ้น คนที่เกิดปีระกาวันศุกร์นะคะก็เป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานคืองานที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะจะบรรลุผลนะคะหรือทำให้ประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้านะคะคนที่ทำงานข้าราชการก็โดดเด่นมากๆอาจจะได้เลื่อนขั้นแหละหรือถูกบรรจุนะคะหรือมีการประกาศผลงานนะคะซึ่งก็ส่งผลในด้านดีหรือคนที่ทำธุรกิจทั่วไปหรือทำงานประจำนะคะการทำงานก็ยังโดดเด่นนะคะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะที่เข้ามานะทำให้เรื่องของงานหรืออาชีพนะคะก็ยังเกิดโอกาสที่ดีมากๆส่วนในเรื่องของการเงินนะคะรายได้ดีนะคะมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดก็มีโอกาสนะคะที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่ลงตัวในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่กำลังเรียนอยู่นะก็น่าที่จะมีความสำเร็จหรือคนที่กำลังสอบกำลังบรรจุนะก็จะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดปีระกาวันเสาร์นะคะก็เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของการเงินนะคะคือในเรื่องของงานก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาให้ความยุติธรรมเข้ามานะคะทำให้การทำงานเกิดความโดดเด่นหรือเกิดความก้าวหน้าส่วนในเรื่องของการเงินนะคะรายได้ดีๆจะเข้ามานะคะหรือได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินนะคะหรือมีการแบ่งเงินกันเกิดขึ้นการแบ่งผลประโยชน์เกิดขึ้นก็น่าที่จะทำให้เรื่องของรายได้ในช่วงเดือนนี้ก็ยังดีอยู่อย่างที่พูดไปตอนต้นแล้วบางคนก็มีเรื่องของการได้รับเงินช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้นะคะก็เข้ามาทำให้เรื่องของการเงินนะคะยังเกิดสภาพคล่องหรือเกิดการหมุนเวียนที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีการพูดคุยกันมีการช่วยเหลือกันทั้งเรื่องของการงานและการเงินทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์นะคะวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีระกานะคะ อาจจะมีปัญหาถูกปฏิเสธ ในเรื่องของการทำงาน แต่ก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกกลับไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือถูกกีดกันบ้าง แต่มองว่าโอกาสยังเข้ามานะคะ ฉะนั้นก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้องพยายามในเรื่องของการทำงานให้เยอะๆ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนรู้นะ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะ หรือมีเรื่องของการเงินที่เสียออกไปกับเรื่องของการพัฒนาธุรกิจนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็ จะ ทำให้เรื่องของปัญหาการเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะ คลี่คลายออกไปได้ หรือสามารถปลดล็อกปัญหาด้านการเงินไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีโอกาสแหละที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะไปปรึกษาแหละผู้เชี่ยวชาญด้านความรักบางคนก็ไปดูหมอนะเพื่อที่จะดูว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเป็นความรักที่ดีหรือเปล่า ฉะนั้นในเรื่องของโอกาสหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามานะมีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ขอให้พัฒนาหรือก็ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย คือความสัมพันธ์อยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียวแล้ว ฉะนั้นจะต้องหาเวลาใกล้ชิดกัน แล้วก็พยายามทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขที่แท้จริง มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเรื่องของความรักที่ ต่างคนต่างอยู่แหละ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็อยู่กันด้วยเรื่องของธุรกิจน่ะ หรืออยู่กันด้วยเรื่องของการเงินการทองเฉยๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ